ความทุกข์ทรมานของคนอายุ 40 ด่านแรกเลยอะเรารู้สึกได้เลยว่าผิวพรรณอะมันไม่สดใสเหมือนเมื่อก่อน เหมือนกับมันก็เริ่มแห้งมากขึ้น มันมีริ้วรอยมากขึ้น ความยืดหยุ่นของผิวอะมันน้อยลง แล้วเวลานอนดึกจากที่เคยนอนดึกตื่นเช้า หรือว่าพักผ่อนน้อยอะเราก็ยังแบบ ไม่อ้องไม่เอ๋อใช่ไหมเรายังทำงานได้หรือว่าเอ้ยเรายังมี energy ที่ดีๆได้นะเนี่ยพอ 40อะไอ้พลังงานตรงนั้นคือมัน drop ไปเยอะมาก เดิมทีอะเราเคยแข็งแรงใช่ไหมเหมือนกับ กล้ามเนื้อแข็งแรง เดินเยอะๆไม่เหนื่อย แล้วก็ สุขภาพของระบบย่อยอาหารที่เคยดีอะไรเงี้ย พออายุ 40 นะทุกอย่างมัน drop มันลากลงไปหมดเลย แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้เกิดขึ้นตอน 40 เป๊ะนะ คือมันจะค่อยๆ มันจะค่อยๆกินมา เราเองพอเลย 40 ไปสักแบบ 41 42 เงี้ย ปัญหาที่เจอก็คือเฮ้ยมันเริ่มหนักขึ้นตรงที่ว่าประจำเดือนก็เริ่มมาหายๆประจำเดือนเริ่มขาด ไม่เคยปวดไมเกรนก็เป็น ไม่เคยปวดหัวมากๆก็เป็น ไม่เคยปวดหัวอะไรขนาดนี้มาก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็เอ๊ะทำไมมันอ่อนเพลียมากกว่าเดิม มันไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรง แล้วก็ความสุขสดชื่นสดใสที่มีมันหายไปเยอะ พออายุ 40 กว่ามันเห็นได้ชัดว่าเฮ้ยทำไมมันดิ่งมันดาวมันเหมือนกับ ซึมเศร้ามันกำเริบบ่อยจังเลยอะไรเงี้ย อยากจะบอกคนที่อายุยังไม่ถึง 40 ว่า ควรดูแลตัวเองแต่เนิ่นๆ อย่าประมาทเด็ดขาด เพราะว่าอะไรรู้ว่า ตอนที่เรายังไม่ 40 อ่ะบางทีเรา 30 กว่าเราอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสดชื่นมันกระปรี้กระเปร่ามันมีแรงมันนอนน้อยได้มันอะไรเงี้ยแต่บอกไว้เลยนะว่าถ้าประมาทเมื่อไหร่ อายุ 40 ขึ้นไปหรือหลัง 40 อ่ะ คุณจะเจอเขาเรียกว่ามันตีกลับอ่ะเหมือนมันสู้กลับสุขภาพที่เราเคยใช้งานมันเยอะหรือว่าอะไรที่เราเคยใช้ในทางที่ไม่ดีมันจะสู้กลับทุกคน เพราะฉะนั้นคลิปนี้ อยากจะมาบอกสั้นๆ ว่าอย่าประมาทเลยใครยังไม่ถึง 40 แล้วรู้สึกว่ายังดียังแข็งแรงผิวพรรณยังดียังสวยใสอะไรก็แล้วแต่อย่าประมาทนะ ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดตั้งแต่เนิ่นๆเพราะว่าถ้าหลัง 40 ไปแล้วมันกู้คืนยากมากแล้วออมอยากจะบอกว่า ออมกู้คืนมาได้ดีมากๆแล้ว คือจะบอกว่าไออาการที่ออมพูดไปก่อนหน้านี้มันดูแย่มันเหมือนฉันจะตายมันเหมือนฉันจะแบบฉันจะเป็นมะไหมฉันจะเป็นอะไรร้ายแรงหรือเปล่านี่ฉันเป็นโรคจิตซึมเศร้าหรือเปล่าอะไรเงี้ย ออมจะบอกว่าตอนเนี้ย ออมกู้สถานการณ์กลับคืนมาได้ดีประมาณ 80% แล้วนะ 80% แล้วนะทุกคนคือทั้งอารมณ์ความรู้สึกสุขภาพต่างๆซึ่งออมจะมาแชร์ในคลิปต่อๆไปเพราะไม่อยากให้คลิปยาวถ้ายาวเดี๋ยวทุกคนจะเบื่ออาจจะแบบเอ้ยไม่อยากฟังนานอะไรเงี้ยนึกออกป่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะกดติดตามเอาไว้หน่อยเนาะแล้วออมจะมาแชร์ว่าออมพลิก วิกฤตนะคะวัยทองอะไรต่างๆของออมเนี่ยกลับขึ้นมาดีได้ยังไงเพราะว่าจะบอกตรงๆนะออมมีปัญหาตั้งแต่ระบบย่อยอาหารนะตั้งแต่ปากคอท้องลำไส้ลงไปยันทวารหนักไหนจะอารมณ์โอ้ยสารพัดกดติดตามไว้นะคะออมจะมาทยอยแชร์ทีละเรื่องละเรื่องเลยนะคะซึ่งถ้าออมดีขึ้นได้ถ้าออมสดใสขึ้นได้คุณก็ต้องทำได้เช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นสุขภาพจิตสุขภาพกายสุขภาพใจนะส่วนคนที่อายุยังไม่ถึง 40 ก็เตือนนะอย่าประมาทนะคะ